เจ็ดเก้าออกแปดเก้าเจ็ดเจ็ดแปดเก้าให้แปดหกเก้ารู้แค่นี้แหละ เอออีกแต้มหนึ่งนะคะแล้วเลขปิงปองเฉียดแต้มหนึ่งเหมือนกันเลขปิงปองเฉียดแต้มหนึ่งมาสองงวดแล้วงวดก่อนหน้านี้ที่เจ๊ไปไหว้ปู่อือลือเจ๊จับได้หกสี่สองออกหกสี่เก้า งวดเมื่อวานเมื่อวันก่อนวันพุธเจ๊จับได้หนึ่งเก้าเจ็ดออกแปดเก้าเจ็ดขาดแต้มหนึ่งวันนี้ต้องแตกสามตัวแน่ๆวันนี้ลาวพัฒนาต้องแตกสามตัวแน่ๆอ่ะใครเห็นหมายเลขสองบ้าง วันนี้ต้องแตก เอฟ ซี เจนุกเลยนะคะขอบคุณนะ เออทำไมคอมเมนต์ไม่ค่อยขึ้นเนาะ อ่ะโอเคเอ้ยทุกคนเจ๊ขออนุญาตเปลี่ยนลิงก์นะเจ๊อ้วนเลขปังเจ๊อ้วนเลขปังเต็มแล้วค่ะเจ๊อ้วนเลขปังเต็มแล้วพอเจ๊ต้องรีบไลฟ์สดก่อนที่จะ เจ๊พอเจ๊ระหว่างเจ๊เดินทางอ่ะเจ๊จะไม่ได้มาไลฟ์ไงเออเดี๋ยวเจ๊ต้องเดินทางขึ้นดอยขึ้นเขาไปไหว้พระทำบุญนะคะ เจ๊ขออนุญาตต้องรีบไลฟ์สดก่อนนะใครดูทันก็คือทันนะคะใครไม่ทันก็คือเอาเป็นวันหลังเลยเนาะ
ชอบตรงนี้แหละ
เอาเป็นวันหลังเลยค่ะใครไม่ทันก็คือวันหลังเลย อ่ะทุกคนค่ะเจ๊ขออนุญาตทุกคนนิดหนึ่งนะคะ อ่ะเจ๊เปลี่ยนลิงก์ให้ใหม่หลายคนบอกว่าเจ๊หนู add เจ๊อ้วนเลขปังไม่ได้เจนุกขออนุญาตเปลี่ยนลิงก์เป็นลิงก์ที่สองมหามงคลหนึ่งหกแปดเผื่อใครถูกโฉลกกับลิงก์นี้นะคะ add เข้าไปเลย นะคะเพราะเจ๊เชื่อว่าหลายคนชอบบ้านนี้เหมือนกันมหามงคลหนึ่งหกแปดนะคะทุกคนค่ะเจไม่ได้บังคับให้ใครเล่นนะทุกคนทุกคนต้องตั้งสติบางคนบอกว่าอุ้ยเจมึงแนะนำลิงก์มึงชวนชวนคนเล่นการพนันไม่ใช่นะคะ เจ๊แค่ให้ไปแคปแนวทางฟังนะเจ๊ให้แคปแนวทาง ใครจะเล่นไม่เล่นมันอยู่ในสิทธิของแต่ละคน เจ๊พูดชัดเจนว่าเจ๊ให้ทุกคนเข้าไปแคปแนวทางที่ลิงก์ด้านล่าง ส่วนใครจะเล่นไม่เล่นเจ๊ไม่รู้เจ๊ไม่ได้บังคับให้ใครเล่นมันเป็นเงินของทุกคนเงินบัญชีของทุกคนเจ๊ไม่สามารถ ให้ทุกคนมามาเล่นได้
ครับสวัสดีครับ
นะคะเจ๊พูดชัดเจนว่าเจนุกให้แคปแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้น
อาจารย์
นะคะและแนวทางของเจ๊ก็จะมีอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างจริงๆเพราะเจ๊ไม่ลงให้ที่หน้าเพจไม่ว่าจะเป็นดาวโจนส์ลาวพัฒนาก็แล้วแต่เจ๊จะลงให้ที่ลิงก์ด้านล่างทุกลิงก์ที่เจ๊ไลฟ์สดเท่านั้นใครไม่ add จะไม่ได้แนวทางแล้วอย่ามาโวยวายเวลาที่เลขเข้าแล้วเจ๊ไปกรี๊ดหน้าเพจแล้วมาบ่นว่า หนูไม่เห็นแนวทางเจ๊เลยก็เวลาไลฟ์สดให้ add ให้เข้าไม่เข้า แล้วก็มาบ่นว่าหนูไม่เห็นแนวทางเจ๊อย่างเช่นดาวโจนส์เมื่อวานดาวโจนส์แตกสามคืนติด นะคะบางคนบอกว่าหนูไม่เห็นเจ๊ลงแนวทางเลยก็ add สิเวลาให้ add เวลาให้จิ้มลิงก์ที่ปักหมุดมันลำบากมากหรอนะคะเจ๊คิดแนวทางเนี่ยใช้ปวดสมองปวดหัวมากกว่าอีกนะคะแค่ทุกคนใช้ปลายนิ้วกดคลิกเข้าไปแล้วกดเพิ่มเพื่อนแค่นั้นเองแล้วรอแนวทางเจนุกอยู่ในนั้นแบบสวยๆหล่อๆกันเลยค่ะไม่ต้องทำอะไรเลยแค่รอแนวทางเจนุกที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นแล้วจะได้ทุกแนวทางของเจนุกทั้งหมด ตั้งแต่เช้ายันเย็นยันมืดยันดาวโจนส์ โอเคนะตอนนี้เจนุกปักหมุดลิงก์ที่สองมหามงคลหนึ่งหกแปดมหามงคลหนึ่งหกแปดวันนี้ถ้าใครรู้สึกว่าชอบ ลิงก์มหามงคลหนึ่งหกแปดกด add เข้าไปเลย เจนุกพูดชัดเจนนะว่าเจ ไม่ได้ชักชวนใครเล่นการพนันนะคะ เจให้แคปแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างแนวทางเจให้แคปที่ลิงก์ด้านล่างส่วนใครจะเล่นหรือไม่เจไม่รู้ นะคะเพราะว่าอันนี้เป็นดุลพินิจสิทธิของแต่ละคนถ้าใครรู้สึกว่าเล่นแล้วโชคดีก็เล่นต่อใครรู้สึกว่าเล่นแล้วไม่ได้เลยก็ไม่ต้องเล่นอันนี้แล้วแต่นะคะเจไม่ได้บังคับเจแค่ให้ทุกคนเข้าไปดูแนวทางที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นค่ะโอเคนะคะเผื่อบางคนเขาถูกโฉลกกับลิงก์ที่เจให้ไงเออแค่นั้นเอง จะไปยากอะไรอ่ะเลขสอง เลขสองนะปิงปองตัวแรกจับได้เลขสอง ใครจะไปรู้วันนี้ฉันอาจจะแตกสามตัวก็ได้ศูนย์ค่ะสองและศูนย์ ใครเห็นเลขศูนย์พิมพ์ศูนย์มาใครเห็นหมายเลขศูนย์พิมพ์หมายเลขศูนย์ให้เจนุกหน่อยได้ไหมจ๊ะถ้าได้ขอบพระคุณมากๆเลยนะอ่ะอันนี้เดี๋ยวเจ๊จะปักให้สามลิงก์นะเผื่อเอาไปเลือกทุกคนเอาไปเลือกกันนะคะเอาไปเลือกกันได้เลยว่าชอบลิงก์ไหน เอออ่ะโอเคเดี๋ยวเจ๊จะปักลิงก์ให้ลิงก์ที่สามสุดท้ายแล้วนะคะให้ทุกคนเลือกกันว่าทุกคนชอบลิงก์ไหนมากที่สุดเออบางคนชอบลิงก์เจ๊อ้วนบางคนชอบลิงก์มหามงคล บางคนชอบอีกลิงก์หนึ่งนะคะอันนี้แล้วแต่อ่ะทุกคนจ๋าเจ๊ขออนุญาตปักหมุดให้ลิงก์ที่สามนะเอาไว้ทุกคนเลือกกัน เจ๊จะได้มีตัวเลือกให้ทุกคนหลายๆอย่างนะคะการที่เรามีสามลิงก์เนี่ยมันดีนะทุกคนเพราะว่า เผื่อลิงก์แรกไม่ถูกโฉลกลิงก์ที่สองยังมีลิงก์ที่สองไม่ถูกโฉลกเชื่อว่าสามลิงก์เนี้ยยังไงต้องมีถูกถูกโฉลกแล้วถูกถูกเฮงกับเขาแน่นอน เออ เอา อ่ะเจนุกขออนุญาตปักหมุดลิงก์สุดท้ายใครเห็นเลขศูนย์พิมพ์ศูนย์ให้เจนุกหน่อยค่ะ อ่ะเจนุกขออนุญาตเปลี่ยนลิงก์เป็นลิงก์ที่สามนะคะ ขออนุญาตนะคะเปลี่ยนเป็นลิงก์ที่สามเผื่อเอาแบบนี้ ทุกคนแค่ add ไปมีสามลิงก์ทุกคนไม่ต้องรำคาญว่ามันเยอะ ทุกคนขาถ้าการที่เราแลกกับความรำคาญแล้วมันทำให้เราดวงเฮงกับลิงก์นั้นเจยอมนะ เจยอมนะ ถ้ามันแลกกับความแบบอุ๊ยมันเยอะจังเลยแต่มันทำให้เราเฮงอ่ะเจก็ยอมถ้ามันมีทั้งสามลิงก์เจก็ยอมนะถ้ามันทำให้บางคนเฮงทุกลิงก์ก็มี เอออันนี้แล้วแต่แต่ละคนเจ๊ก็ยอมนะถ้าสมมติมันเยอะไปแล้วทำให้เราเล่นแล้วมันเฮงอ่ะโอ้ฉันก็ยอมแต่อันนี้แล้วแต่แต่ละคนนะแต่สุดแล้วแต่จุดประสงค์เจนุกให้แคปที่ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นค่ะ นะคะไม่ได้สนับสนุนให้ใครเล่นหรือชักชวนให้ใครเล่นการพนันนะคะเออเพราะแนวทางเจนุกจะอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างทุกคนจะรู้ดีว่าเจนุกไม่ได้ลงแนวทางให้ที่หน้าเพจแล้ว เออดาวอย่างเช่นดาวโจนส์ทุกคืนที่มันเข้าเนี่ย เพราะว่าทุกคนเวลาที่ทุกคนถูกเนี่ยเป็นเพราะทุกคนอะ add ลิงก์ด้านล่างเท่านั้นถึงได้แนวทาง ใครที่ไม่ add ใครที่ไม่จิ้มก็จะมาพูดว่าไม่เห็นแนวทางเลยไม่เห็นลงแนวทางให้เลยก็ใช่ค่ะก็เวลาให้ add ไม่ยอม add ก็เลยไม่ได้แนวทางแค่นั้นจบโอเคลิงก์ที่สามเจ๊ขออนุญาตนะคะเป็นชื่อว่ารวยแรงหนึ่งร้อย เอาแบบนี้รวยแรงแล้วกันนะคะพี่รวยแรงแซงทางโค้งนะคะลิงก์ที่สามเจนุกวันนี้จะให้ทั้งหมดสามลิงก์วันนี้ลิงก์ที่สามทุกคนลอง add ไปดูก่อนก็ได้แล้วกดเพิ่มเพื่อนเผื่อทุกคนชอบลิงก์นี้นะคะรู้สึกว่าฉันถูกโฉลกกับสีส้ม add ไปได้เลยเพราะสัญลักษณ์โลโก้บ้านนี้เป็นสีส้มค่ะแค่นั้นแค่นั้นจบนะคะเพราะว่าลิงก์ที่หนึ่งกับลิงก์ที่สองที่เจนุกให้มันเต็มไปแล้วค่ะ เออโอเค โอเคค่ะอ่ะไหนใคร add ไปแล้วแล้วขึ้นชื่อขึ้นว่ารวยแรงบ้างพิมพ์เลขหนึ่งมา อ่ะอันนี้นะศูนย์นะนะคะเจนุกจับได้สองและศูนย์ลาวพัฒนาวันนี้นะขอให้สองมาวันนี้รู้สึกว่าชอบสองเหมือนกันนะ รู้สึกว่าชอบสอง กับเดี๋ยวดู อ่ะเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นะคะเจนุกรบกวนทุกคนกดลิงก์ด้านล่างลาวพัฒนาวันนี้เลยค่ะไหนใคร add ได้แล้วบ้าง หกเจ็ดแปดเก้า ศูนย์กับสองแปดเก้า เว้ย อ่ะมา add แล้วจ้ะอันนี้เจนุขออนุญาตทุกคนนะคะปักหมุดให้ลิงก์ที่สามนะคะถ้าวันนี้ใครสะดวกจิ้มจิ้มเข้าไปได้เผื่อใคร add ลิงก์แรกไม่ได้ลิงก์ที่สองไม่ได้ลิงก์ที่สาม add ได้ก็ลอง add ดูกดเพิ่มเพื่อนทุกคนค่ะทุกคนไม่ได้ลำบากอะไรเลยแค่แค่ทุกคนใช้ปลายนิ้วกดคลิกเข้าไปอย่ารำคาญเจ๊เลยเจ๊ขอร้องแหละอย่ารำคาญกันเลยเวลาให้ลิงก์นะคะเพราะว่านั่นแหละคือ เป็นแนวทางของเจ๊ค่ะเพราะเจ๊ทุกคนรู้อยู่ทุกคนเห็นอยู่ว่าก่อนหน้านี้เจ๊คนดูเท่าไหร่ตอนนี้เจ๊คนดูเท่าไหร่เป็นเพราะเพจมันปิดกั้นหนักมากทุกคนทุกคนเข้าใจเจ๊นะว่าเจ๊ให้แคปไม่ได้จริงๆแล้วค่ะ ตอนนี้เพราะว่าคนที่ดูแลเพจเจ๊บอกว่าเลิกให้แคปแนวทางนะเลิกลงแนวทางนะเพราะว่าเพจมันปิดกั้นแล้วให้ทุกคนเข้าไปแคปที่ลิงก์เจ๊มีคนดูแลเพจนะคะก่อนหน้านี้คนดูหลายพันมากตอนนี้เชื่อไหมรัฐบาลคนดูพันสองพัน เออมันเป็นไปไม่ได้เลยแต่ว่าเนี่ยงวดนี้คนดูพันสามจริงๆมันไม่ต่ำกว่าสองสามพันนะคะทุกคนต้องเห็นเห็นกันอยู่ว่าเจ๊คนดูลดลงเรื่อยๆเป็นเพราะเจ๊ให้แคปแนวทาง นะคะต้องขออภัยด้วยนะถ้าแบบ ถ้าทำให้ทุกคนลำบากนะคะแต่เจ๊เชื่อว่าทุกคนน่ารักกับเจ๊ทุกคนแหละทุกคน add ได้หมดแหละแหมแค่จิ้มลิงก์ด้านล่างมันไม่ได้แบบเจไม่ได้ให้ทุกคนไปแบกข้าวสารสักหน่อยเนาะอ่ะโอเคหลายคนไม่ต้องสงสัยนะว่าทำไม add ลิงก์ไปทำไมถึงเจอบ้านหวยนะคะอย่างที่เจบอกว่าเจให้หวยเนาะมันก็ต้องเป็นบ้านหวยนะคะมันจะไปเป็นบ้านบ้านเป็ดไม่ได้บ้านขายเป็ดไม่ได้ขายอาหารตามสั่งไม่ได้เนาะนะคะอย่างที่ทุกคนรู้นะคะว่าถูกแล้วค่ะ add ไปเป็นลิงก์แบบนั้นนะคะแต่ก็ขึ้นแล้วแต่แต่ละคนนะใครจะเล่นก็เล่นใครไม่เล่นก็ไม่เป็นไรค่ะ อ่ะปิงปองตัวสุดท้าย โอเคมา กดเข้าไปแล้วทุกคนต้องบอกด้วยนะว่ามาจากเจนุกนะคะ สี่ ศูนย์สองสี่หรอ แต่ฉันรู้สึกว่าฉันชอบหนึ่ง อ่ะขออีกรอบหนึ่ง เฮ้ยไม่เอาศูนย์สองสองไม่เอา เก้า เอาแบบนี้แล้วกันนะเจ๊ขอเลือกเอง เอาตามดวงเจ๊นะเอาตามที่เจ๊ชอบแล้วกันเจ๊ขอเลขชอบวันหนึ่ง นะคะ หลายคนบอกได้หรอเจนุกมึงจับแล้วมึงก็มาใส่ใหม่มึงมาเลือกที่มึงชอบอีนุกมึงได้หรอได้ อยู่ที่เราค่ะ อ่ะมา อยู่ที่เราค่ะ ขออนุญาตนะคะวันนี้หวยลาวใครชอบตามไม่ชอบผ่าน capture และพิมพ์ว่าศูนย์สองหนึ่ง capture และพิมพ์ว่าศูนย์สองหนึ่งวันนี้เลขลาวสามตัวเอาไปเล่นเอาไปเล่นกันก่อนเด้ออ่ะโอเคลิงก์ด้านล่างตรงนี้ยิ่งสวยยิ่งรวยนะเจโนขอบคุณนะคะอ่ะทุกคน capture และพิมพ์ว่าศูนย์สองหนึ่งค่ะน้องราววันนี้เผื่อใครชอบก็ลองตามดู เออน้องราววันนี้นะคะ เผื่อใครชอบก็ลองตามดูได้ นะคะ เจไม่ชอบศูนย์สองสี่อ่ะ แต่ถ้ามาก็ขออภัยนะคะอย่าลืมเด่นไว้ด้วยแล้วกันที่เจจับได้แรกๆอ่ะศูนย์สองสี่กับศูนย์สองหนึ่งนะคะอ่ะพิมพ์มาว่าศูนย์สองสี่ ศูนย์สองหนึ่งแต่เจชอบศูนย์สองหนึ่งใครชอบชอบก็ตามเลขปิงปองที่เจชอบคือศูนย์สองหนึ่ง โอเคนะคะ capture และพิมพ์ตามนี้ศูนย์สองหนึ่งจับได้ศูนย์สองสี่เผื่อมาเล่นสองหางไปเลยไม่ไม่ได้เยอะหรอกศูนย์สองหนึ่งกับศูนย์สองสี่นะคะ
จิตตั้งกายาวาจาอหังวันทาส่งน้อมนบนำผู้สูงทรงกาบองค์ยาเจ้า เอ๋ย สวรรค์สร้างแป้งทรงก่อเกิดเป็นองค์เทพีนางพญานาชินียาสีปฐมมาเอ๋ย ราหงบุมพชาติองค์นาคีสีบาดาลโลกประกายผมงามตระการวังคำชะโนดเมือง